สวัสดีครับ ช่างเมไฮโลครับผมหลังจากหายไปนาน ไปคิดค้นตัวใหม่ๆมาให้เล่นครับผม เป็นกล่องจับเสียงครับ เป็นรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ เพิ่งได้ของมาวันนี้เองครับวันที่อะไร วันที่13นี่ครับ13พฤษภาครับ นี่ครับของก็เพิ่งเข้ามา ของเพิ่งเข้ามาจากจีนครับนี่ครับกล่อง ก็เข้ามาก็ นะครับ เท่าไฟแช็กครับตัวนี้ตัวเล็กกระทัดรัดครับเล่นง่าย พอดีถ่ายคนเดียวไม่มีใครเขย่าให้เลยครับ เดี๋ยวผมเขย่ามือเดียวก็ได้เนาะ ครับเดี๋ยวเรามาลองเขย่าดูเลยครับเพราะว่าตัวนี้เล็กเล็กจริงๆครับ มาลองเขย่าดูครับ ลองเขย่ากันดู เพราะว่าถ่ายคนเดียวครับ เปิดเครื่องก็กดแช่ครับ เรากดลงไปทีหนึ่ง ไฟแดงขึ้นนะครับเห็นไหมครับ ไฟแดงขึ้นนะ นะครับ อันนี้แผ่นตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมตัวนี้แต่กล่องมาใหม่รุ่นใหม่กล่องตัวใหม่ มาลองเขย่าดูครับเขย่าคนเดียวลำบากนะครับ เขย่ามือเดียวเลยนะครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินกล่องไหมครับเสียงกล่องไหม เดี๋ยวผมเขย่าใหม่นะครับ เดี๋ยวนะครับไม่ได้ยินต้องหาที่ไว้ก่อนแป๊บนึง 4 ทีนะครับ4 ทีตัวนี้มันสแกนขึ้นนะครับไม่ต้องไปสนใจเรา4 ทีตอนแรกเห็นไหมครับ4 ทีก็ตัวนี้เลย นะครับ ข้างบนเห็นไหม4 5 6นะครับ4 ที เห็นไหมครับ อย่างน้อยๆต้องมีของเรา2ลูกครับผม อย่างน้อยๆต้องถูกของเรา2ลูกเห็นไหม เดี๋ยวลองอีกสักทีหนึ่งนะครับลำบากหน่อยถ่ายคนเดียว นะครับ อันนี้ทีหนึ่งนะครับ ทีหนึ่ง ทีหนึ่งก็ตัวนี้เลย สั่นทีหนึ่ง2เอี่ยว4 2เอี่ยวเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับขีดหนึ่งนี่คือขีดสั่นมันนะครับ2เอี่ยว4 2เอี่ยวครับผม ที่บอกไว้แล้วครับ ลูกเบิ้ลลูกคู่มันจะไม่แม่น เดี๋ยวลองเขย่าอีกเปิดหนึ่งครับ คือถ้ามาลูกคู่เนี่ยมันจะไม่แม่นนะครับบอกก่อนบอกไว้ก่อนคือ 70-80% ถ้า 100% เนี่ยคือจับลูกคู่ได้ด้วยอันนี้มันยังจับลูกคู่ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ 3 ที อันที่หลังไม่ต้องเอานะครับคือมันสแกนขึ้น เอา3 ทีแรก3 ทีก็นี่เลยครับเห็นไหม6 5 3หรือ3 4 5เหมือนเดิมนะครับตามเล่นตามนี่เลยห้ามเล่นหนีตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอง5เล่น คือ3 ครั้งขึ้นไปเล่นฝั่งสูงได้เลยครับเห็นไหม6 5 3 3 4 5เห็นไหมครับ5เล่นฝั่งสูงได้เลย นะครับลองอีกสักทีหนึ่ง ลำบากหน่อยไม่มีใครถ่ายให้ครับผม3 ทีก็เล่นเหมือนเดิมครับตัวเดิม6 5 3ครับ3 4 5เห็นไหมครับ6 5เห็นไหมครับอย่างน้อยๆต้องมีของเรา2ลูกครับผมเปิดในผิดผมบอกผิดเปิดในถูกผมบอกถูกเลยนะครับ เราไม่ได้มาจัดฉากไทยให้กันแบบหลอกลวงกันนะครับผม 2 ทีครับ2 ทีก็ตัวนี้เลย กัก3 2 5 3 2เหมือนเดิมครับผม เห็นไหมครับ3 2เห็นไหมครับ อย่างน้อยๆต้องมีของเรา2ลูกครับผม นี่นะครับใครสนใจก็ ทักกันเข้ามาหรือผมทิ้งเบอร์ไว้ข้างล่างครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างก็โทรกันเข้ามาเลยนะครับ บางทีไลน์ก็ไม่ได้ตอบครับผมเพราะว่าเยอะคนทักเข้ามาเยอะ คนเข้าไปด่าในพวกในเพจบ้างก็ไม่เป็นไรครับ คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีไม่เป็นไรครับผม ด่าก็ไม่เป็นไร ต่างคนต่างทำมาหากินกันไปครับผม ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนี่ครับดูคมเล็กอีกรอบครับผมนี่ครับ คมเล็กนี่ฝาปิดนะครับ เห็นไหมครับ เท่าไฟแช็กเลยนะครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดครับตัวใหม่ล่าสุดเพิ่งมาวันที่13 พฤษภาคม ช่างเมย์ไฮโลครับ มีอะไรโทรมาครับ 0928900185 ครับผม ID Line ก็เดี๋ยวทักโทรมาถามได้ครับสวัสดีครับ